แฟนเพลงร่วมอนุโมทนาสาธุหลังนักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับก้อง ห้วยไร่ หรือก้องอัครเดชยอดจำปาครับเข้าพิธีอุปสมบทเรียบง่ายนะฮะที่บ้านเกิดนะครับโดยเบล ขนิษฐาภรรยาของก้องเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความว่าปลื้มปิติในทุกบุญที่ได้กระทำมาขออภัยที่ไม่ได้บอกกล่าวญาติธรรมให้มาร่วมบุญครับเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างที่ความปรารถนาท่านอยากอยู่แบบวิเวกด้วยเหตุว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันพบเจอกันได้อีกตั้งหลายวันแต่ภายในช่วงที่บวชมีค่ามากๆเพราะมีเวลาไม่มากเพื่อนว่าเลยอยากอยู่ในธรรมให้มากที่สุดท่านได้ปฏิบัติสำรวม สมกับได้อยู่ในร่มกาสาวพักตร์พอท่านลาสิกขาเลยขออนุญาตโพสต์บอกบุญญาติธรรมทุกคนนะคะนะก็ได้บวชที่บ้านเกิดที่จังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ทำพิธีทางศาสนาแบบเรียบง่ายแต่ประณีตไม่มีเหล้าสุราหรือดนตรีบรรเลงขออนุญาตส่งบุญผ่านทางนี้อนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ